Zoom นะครับเหมือนเดิมเลยคือ Zoom เนี่ยทุกคนต้องรู้จักนะครับ Zoom เป็น web conference ในการที่จะทำการทำ online meeting นะครับที่เราสามารถทำการพูดคุยกันได้เห็นหน้าเห็นตาแบบนี้นะครับ ได้เลยนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปหาลูกค้านะครับเขาบอกว่า Zoom เนี่ยมีพนักงานอยู่ประมาณสัก 2,800 คนนะครับแล้วก็ ให้บริการลูกค้าทั่วโลกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Zoom เนี่ยเขาเจอปัญหาอะไร Zoom เนี่ยเขาเจอปัญหาที่ทุกๆบริษัทในโลกอยากเจอนะครับมันจะมีเหตุการณ์ที่ชื่อว่า Zoom Boom 2020 นะครับเนื่องจากในสถานการณ์โควิดเนี่ย ทำให้มีความต้องการที่จะใช้ online meeting เนี่ยเป็นเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับเพิ่มขึ้นมากแค่ไหนเขาบอกว่ามีจำนวน meeting ที่ต้อง generate หรือว่าเกิดขึ้นเนี่ยประมาณสัก 30 เท่าภายใน 4 เดือนครับพอมี request เพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับยอด Order มันก็ต้องโตหรือว่าเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับก็บอกว่ายอด Order เนี่ยเพิ่มขึ้นถึงประมาณสัก 5 เท่า นะครับ ทีนี้เนี่ย พอเวลาที่เรามียอด Order หรือว่ายอดรายการที่เพิ่มขึ้นสิ่งที่เราต้องทำหนึ่งเลยคือเราจะต้องเพิ่มคนเข้าไปในองค์กรเพิ่มคนเพื่อให้รองรับกับ request ที่มันเพิ่มมากขึ้นขนาดนี้นะครับ Zoom บอกว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยหรือว่าปัญหาเขาเจอคือมันมีคอขวดอยู่ในงานที่เป็นงาน manual งานเอกสารนะครับที่เขา จะต้องทำการส่งอีเมลหาลูกค้าส่งอีเมลหา partner เพื่อทำการ tracking งานต่างๆนะครับ เขาบอกว่า Nintex เนี่ยมาช่วย Zoom ตรงไหนนะครับเขาบอกว่าเขา ได้ทำการ replace นะครับระบบที่มันเป็น manual นะครับ Order ต่างๆที่เข้ามาแบบ manual เนี่ย automate มันทั้งหมดเลยโดยใช้ Nintex Workflow on Cloud นะครับไป integrate กับ Zendesk กับตัว Salesforce นะครับเพื่อทำการ automate ตั้งแต่การสั่ง Order นะครับการออก PO รวมถึงการ provisioning ให้กับลูกค้าใช้บริการนะครับทีนี้ผมอยากที่จะให้ทุกท่านเนี่ยลองมาดูภาพ เครื่องไม้เครื่องมือของ Nintex นะครับว่าการที่เขาจะทำการระบบ Order Management เนี่ย ของ Zoom เนี่ยเขาเอาเครื่องมือของ Nintex เนี่ย ไปใช้หรือว่าตอบโจทย์ส่วนไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับอย่างที่ผมบอกครับการที่เราจะทำให้เห็นภาพ กระบวนการหรือว่า process ต่างๆในระบบเนี่ยแล้วก็เข้าใจมันเนี่ยเราก็จะต้องมีเครื่องมือในการช่วยในการ วาดแผนภูมิหรือว่า map ก่อนนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยเขาก็ใช้ในการ ใช้ ProMap นะครับในการที่จะ ช่วยให้ทั้งองค์กรเนี่ยเห็นภาพร่วมกันว่า process order management เนี่ยมันจะต้องไป integrate กับระบบอะไรบ้างนะครับ ส่วนถัดมานะครับ เขาก็จะมีในส่วนที่เราต้องมีหน้าจอในการที่จะให้ user นะครับการ input data นะเขาก็จะมีในส่วนที่เป็น แบบฟอร์มเครื่องมือในการสร้างแบบฟอร์มนะครับแล้วก็ ถ้าแบบฟอร์มตัวนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องทำการ print เป็น PDF หรือว่าทำ Digital Signature ส่วนนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ Export ออกมาแล้วก็สามารถเซ็นผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับ พอเขาทำการ submit หน้าฟอร์มหรือว่า submit order เสร็จปุ๊บนะครับเขาก็ routing นะครับระบบเนี่ยเอา Data ต่างๆที่ user เนี่ยทำการกรอกเนี่ยไปกรอกใส่ระบบ Zendesk ตัวนี้เนี่ยเขาก็ใช้ workflow กับตัว RPA เนี่ยครับมาช่วย integrate หรือว่ากรอกในระบบพอกรอกในระบบ Zendesk เสร็จปุ๊บเขาก็ทำการ กรอกต่อในระบบ Salesforce ก็คือจะมีการ integrate กันระหว่างสองระบบแหละนะครับ โดยผ่านตัว Nintex Workflow แล้วก็ Nintex RPA นะครับ พอเขาเซตใน Salesforce เสร็จปุ๊บทีนี้เนี่ยเขาก็ไปติดต่อฝ่าย IT ครับเพื่อทำการ generate user ทำการ generate การ access ต่างๆนะครับให้มันเรียบร้อยให้มันพร้อมใช้นะครับพอทุกอย่างหลังบ้านเนี่ยรับรู้แล้วนะครับ generate แล้วนะครับเขาก็ส่งไปหา Sales Team notification ไปแจ้ง Sales Team ว่าโอเคพร้อมออก PO ได้เลยให้ Sales Team เนี่ยทำการออก PO แล้วก็ส่งให้กับลูกค้าได้เลยตอนนี้ของหลังบ้านเนี่ยพร้อมส่งแล้วนะครับแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือส่งให้กับลูกค้า directly ก็คือตรงๆไปเลยนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้รับบริการที่เร็วแล้วก็ไวนะครับท่านในกรณีที่บอกว่าตอนจบ flow เนี่ยเขาต้องทำการ export เป็นไฟล์ PDF หรือว่า gen ให้ลูกค้าเซ็นเนี่ยเขาก็สามารถทำได้เลยผ่านตัว DocGen ผ่านตัว Nintex Sign นะครับอันนี้ก็จะเป็น process ทั้งหมดคร่าวๆที่ Zoom เนี่ยเขาใช้ Nintex เนี่ยไป adapt ในแต่ละส่วนไปช่วยในแต่ละส่วนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ Zoom เขาได้เนี่ยก็คือเขาสามารถรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นประมาณสัก5เท่าเนี่ย ในธุรกิจของเขาได้นะครับแล้วก็แทนที่เขาจะต้องทำการจ้างพนักงานเพิ่มเนื่องจากมีเรา Order เพิ่ม5เท่าสมมติว่าเขาต้องจ้าง3คนเขาบอกว่าเขาจ้างแค่คนเดียวพอในการที่จะช่วยในการตามการ tracking ต่างๆก็คือลดการจ้างงานเพิ่มนะครับพอเราลดการจ้างงานเพิ่มเนี่ยก็คือเราก็มีกำไรมากขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจ